สวัสดีครับ ย้อนกลับไปในศึก RAW เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน วันนั้นที่เบิร์ชได้ออกมาประกาศสิ่งที่ทำให้แฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยเซอร์ไพรส์กันแบบใช้ได้เลยนะครับ นั่นคือการเผยโฉมเข็มขัดเส้นใหม่แต่ชื่อเก่า เพราะชื่อของมันคือ World Heavyweight Championship ซึ่งนี่จะเป็นแชมป์โลกสำหรับค่ายใดก็ตามที่โรมันเรนไม่ได้ไปอยู่ด้วย ซึ่งสำหรับแชมป์เส้นนี้นะครับ ดูปุ๊บก็รู้ปั๊บ เพราะทั้งชื่อทั้งดีไซน์ มันบ่งบอกเต็มๆเลยครับ ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเข็มขัด Big Gold Belt แน่นอน การประกาศที่เกิดขึ้นสร้างความแฮปปี้ให้แฟนมวยปล้ำจำนวนไม่น้อยเลยครับ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะคิดแบบนั้นนะ แฟนบางกลุ่มก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจ ว่าการมาของแชมป์โลกเส้นใหม่เส้นนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่คิดก็ได้นะ เพราะถ้าเกิดว่า WWE ทำอะไรไม่เข้าท่า วางแผนใช้งานแชมป์เส้นนี้แบบไม่รอบคอบเนี่ย จากที่สร้างมาเพื่อแก้ปัญหา มันอาจจะกลายเป็นเพิ่มปัญหาขึ้นมาแทนก็ได้นะ และนี่คือสิ่งที่อย่าหาทำกับแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่ อย่าไปเปรียบเทียบกับแชมป์ Universal ย้อนกลับไปตอนที่ Triple H ออกมาพูดเกริ่นนำ คือก่อนที่จะมีการเผยโฉมแชมป์โลกเส้นใหม่อันนี้นะ ตอนนั้นพี่ลูกเขยมีการพูดพาดพิงถึงแชมป์ Undisputed WWE Universal อย่างโรมันเรนเอาไว้ด้วยนะครับ โดยบอกประมาณว่าที่ต้องสร้างแชมป์เส้นใหม่ขึ้นมาเนี่ย เพราะแชมป์ควรจะมีการป้องกันบ่อยๆ ทุกสัปดาห์ได้ยิ่งดี พอพี่ลูกเขยพูดออกมาแบบนั้น มันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่แชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่จะถูกแฟนๆเอาไปเปรียบเทียบกับแชมป์ Universal ของท่าน ซึ่งนี่คือสิ่งที่ส่งผลเสียเยอะมากทีเดียว แทนที่จะปล่อยให้ต่างคนต่างครองแชมป์ไป กลายเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้แชมป์เส้นใหม่อันนี้ไปครอง ก็คงจะโดนเอาไปเทียบกับท่านตลอดเวลานะครับ ไอ้ที่พลาดไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ แต่หลังจากนี้เนี่ยเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะ เพราะไม่มีความจำเป็นเลยที่ WWE จะต้องเอาแชมป์โลกเส้นใหม่ไปเปรียบเทียบกับแชมป์ Universal ที่เป็นแชมป์โลกเส้นเดิม เพราะไหนๆคอนเซปต์แชมป์ชนแชมป์ในศึก Survivor Series ก็ไม่น่าจะมีต่อไปแล้ว ก็น่าจะปล่อยให้ต่างคนต่างทำหน้าที่แชมป์ของตัวเองไปดีฟ่า เพราะเอาแค่ปกติเนี่ยแชมป์เส้นนี้ก็ถูกมองว่าเป็นแชมป์แก้ปัญหา เป็นได้แค่แชมป์โลกเส้นรอง ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการครองแชมป์มายาวนานของท่านนะครับ อย่าลืมสร้างคุณค่าให้แชมป์เส้นนี้ แม้ว่าบารมีเจ้าของแชมป์จะข่มมิด แต่ข้อจริงแล้วเนี่ยแชมป์ Universal มีจุดอ่อนที่ใหญ่มากอยู่จุดหนึ่งนะครับ นี่คือแชมป์โลกน้องใหม่เพราะเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ เจ็ดแปด ปีเท่านั้น ประวัติศาสตร์ความเป็นมาไม่ได้ยาวนานอะไรเลย ต่างจากแชมป์ WWE ที่ผ่านการครอบครองโดยนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ ซามมาติโน สโตนโคล สตีฟ ออสติน เดอะร็อก หรือว่าจอห์นซีนา ซึ่งนี่คือจุดที่ทำให้แชมป์โลกเส้นใหม่อย่าง World Heavyweight เนี่ยได้เปรียบขึ้นมาทันที ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่ไม่ได้นับประวัติศาสตร์ต่อจากเส้นเดิม แต่ด้วยความที่มีชื่อเหมือนกัน แถมดีไซน์ก็ยังได้รับแรงบันดาลใจมาอีกเนี่ย การจะทำเนียนๆว่าแชมป์โลก Heavyweight เส้นใหม่อันนี้เนี่ย คือแชมป์โลกที่ได้รับมรดกตกทอดมาจาก World Heavyweight เส้นเดิม หรือเส้น Big Gold Belt ก็น่าจะพอได้อยู่นะ เข็มขัดแชมป์ World Heavyweight เส้นเดิม ผ่านการครอบครองโดยนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่หลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาติสตาโกเบิร์ก จอห์นซีนาเอจหรือว่า Triple H ถ้า WWE มีการนำเสนอจนสามารถทำให้เข็มขัด World Heavyweight เส้นใหม่ เชื่อมเข้ากับเข็มขัด Big Gold Belt เส้นเดิมได้เนี่ย เข็มขัดเส้นใหม่ก็จะกลายเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติทันทีครับ ว่ากันตรงๆ คือถ้าทำได้จริงนะ มันจะมีค่ามากกว่าแชมป์ Universal ด้วยซ้ำไป อย่าให้ตกอยู่ในมือของ Cody Rhodes ทั้งที่โมเมนตัมมาแรงสุดๆ แถมได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนมวยปล้ำจำนวนมาก แต่สุดท้ายใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า ที่ผ่านมา Cody Rhodes ก็ไม่สามารถกระชากแชมป์โลกมาจากโรมันเรนได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ หลังถูกแก๊ง Bloodline คนแล้วคนเล่าเนี่ยออกมาก่อกวน สมมุติ WWE วางแผนเอาไว้ว่าจะให้พี่โคดี้กลับมาเป็นแชมป์โลกในท้ายที่สุด ก็จำเป็นมากที่พี่โคดี้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการเพื่อกลับมาอยู่ในจุดเดิมให้ได้นะครับ เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วอยู่ๆก็จัดแจงยกแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่ให้ไปครองแบบดื้อๆเลยเนี่ย นอกจากจะดูไม่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ แชมป์เส้นนี้ก็คงจะถูกมองว่าเป็นแค่รางวัลปลอบใจ หลังจากที่พลาดท่าแพ้ท่านมาใน WrestleMania ถ้าเกิดว่า WWE ซื่อบื้อถึงขนาดให้พี่โคดี้กลายเป็นแชมป์ World Heavyweight คนใหม่ไปจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นการทำลายอนาคตของนักมวยปล้ำที่จะก้าวขึ้นมาเป็นธรรมะเบอร์หนึ่งต่อจากจอห์นซีนาแบบไม่มีชิ้นดีเลยครับ พี่โคดี้จะเป็นได้แค่นักมวยปล้ำธรรมะธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นถ้ารักและหวังดีกับพี่โคดี้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะต้องอดทนกันสักหน่อยครับ เพราะของแบบนี้มันต้องใช้เวลา อย่าให้แก๊ง Bloodline หรือว่านักมวยปล้ำพาร์ทไทม์เข้ามายุ่งวุ่นวายเด็ดขาด เหตุผลที่ WWE ต้องสร้างแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่ขึ้นมา ก็เพราะว่าโรมันเรนเล่นผูกขาดครองแชมป์โลกทั้งสองเส้นเพียงคนเดียว แบบไม่แบ่งให้นักมวยปล้ำคนอื่นได้เอาไปคาดเล่นเลย โดยสถานการณ์การครองแชมป์ของท่านในตอนนี้ ทางฝั่งแชมป์ WWE เนี่ยครองผ่าน สี่ร้อย วันไปแล้วครับ ส่วนแชมป์ Universal นี่ไม่ต้องพูดถึง ทะลุ หนึ่งพัน วันไปแบบชิวๆ ระหว่างที่ครองแชมป์แบบผูกขาดยาวนาน ท่านก็จัดการปราบนักมวยปล้ำเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่มาแทบจะหมดสมาคม โดยมักจะได้รับความช่วยเหลือจากแก๊ง Bloodline ที่เติบโตมาแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันเลยนะครับ ถึงขนาดที่สมาชิกของแก๊งเนี้ยในช่วงหนึ่งเคยเป็นแชมป์กันแบบถ้วนหน้ามาแล้วนะ โดยคู่แท็กทีมข้างไข่อย่างดิอูโซก็เคยผูกขาดครองแชมป์แท็กทีมที่ยาวนานไม่น้อยไปกว่าท่านเช่นกัน เมื่อมีการสร้างแชมป์โลกเส้นใหม่ขึ้นมาโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อแก้ปัญหาการครองแชมป์อันยาวนานของท่านเนี่ย สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดก็คืออย่าให้แก๊ง Bloodline ไม่ว่าคนใดก็ตามเข้ามายุ่งวุ่นวายกับแชมป์เส้นนี้เพราะไม่งั้นเนื้อเรื่องก็คงจะวนเวียนซ้ำซากอยู่กับท่านเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ปัญหาที่อยากแก้เนี่ยก็คงจะกลับมาวนลูปตามเดิมอยู่ดี นอกจากแก๊ง Bloodline จะไม่ควรมายุ่งวุ่นวายกับแชมป์เส้นนี้แล้วนะครับอีกสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือการให้นักมวยปล้ำพาร์ทไทม์เข้ามามีเอี่ยวเช่นกัน เพราะหนึ่งในเหตุผลที่ต้องมีแชมป์เส้นใหม่โดยที่เบิร์ชเป็นคนพูดออกมาเองก็เพราะอยากให้แชมป์เนี่ยมาปรากฏตัวและมีการป้องกันที่บ่อยขึ้น ดังนั้นถ้าแชมป์ที่อุตส่าห์สร้างขึ้นมาดันตกไปอยู่ในมือของนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์ก็คงไม่ต่างอะไรกับการสร้างท่านคนที่สองขึ้นมานะครับ และนี่คือสิ่งที่อย่าหาทำกับแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คิดว่าใครจะเป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้เป็นคนแรกพิมพ์ชื่อแล้วก็บอกเหตุผลไว้ได้เลยนะอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ